ระวังรถนะหนู
ขอไก่หกสามหกสี่ศรีสะเกษ
มาแล้วครับพี่ดา
ไปพ่อการ
มาแล้ว นะ
ยางมันเปิดเลย
ใช้นาคลิปแบบใหม่บอก
หาเงินจ้างหมอลำ ฮะ
อ่ะ
ฮะขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ตรงไปเลยครับ
ตรงไปเลย
ลงไปเลย
ขึ้นนอนเลย
อยู่บนเขามันนี่
อยู่บนเขา เขายัง
มารับอยู่เส้นเขา
เขาอะไรพี่เบน
นี่ไงมารับอยู่บนเขาบุตร
โอ้สถานที่สถานทางเอื้ออำนวยความสะดวก
เนินสูงครับ
โอ้ย
ดีหลายพี่น้องของน้ำของท่าหมองจอดรถ
นะครับ
เขาจะย่างขึ้นไปอยู่บ่
จอดละ
นะ
เอา
ไป
น้องก็ต้องข้างหลังไง
ไปกันทำอะไรก็ไปรับลูกไง
พ่อการ
ไปรับลูกไปรับลูกสาว
ครับ
เดี๋ยวสิว่า
แต่ว่าถ้าต้อง
เดี๋ยวสิว่าบ่สนใจล่ะอีกล่ะ
พ่อการต้องทิ้งจังหวะนะเพราะว่ามันไง่มาก
ไม่เป็นไร เราสู้ตายเพราะเราจ้างหมอลำไปแล้วสองคณะ
<laughs> โอ้ย
เราต้องเดินถ่ายคลิป ประมาณหนึ่งหมื่นคลิป
หนึ่งหมื่นคลิปต่อมือ
พี่น้องพี่น้องก็ต้องสนับสนุนข่อยในเด้อเบิ่งคลิปข่อยในเด้อ
ไม่
ปล่อยน้ำเน
คลิปน้อยแต่ขอแบบยอดวิวปังๆเนาะพ่อ
เออเพราะว่าเราเราสนับสนุนองค์กรแล้วก็
ประมาณ
หลักๆคืออยากให้ลูกสาวไปไปเที่ยวบ้านเออ
ไปเยี่ยมบ้านเออ ไปเยี่ยมเซินทุเรียนเหรอ
แมน
หายหน่วยมันออกหลายๆเนาะ
โอ้เขาจะไปซื้ออยู่ตลาดมาปลูกไว้มาปลูกไว้ เขาจะไปซื้อทุเรียน
อีท่านอีท่านได้กินหน่วยบ่สองปี
บ่ทาน
หยอดเลยทั้งพอกันใช้ทั้ง ปนนท์ครับขอบคุณครับขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ทั้งสองด้วยนะคร
ครับ
สภาพใหญ่ใจสปอร์ต
ับ
จะอยู่ยื่นหอดบ่ล่ะ
นะครับ <laughs> เที่ยวจังซ่าน
พี่วานสั่น
จะได้นั่งรถเข็นแล้ว
<laughs>
จะได้นั่งรถเข็นแล้ว
ปีไหนเดี๋ยวนี้ก็สิว่าบ่หอด
เออ
หกเก้าอีกสองปี
สรุปแล้วสรุปแล้วยังก็เราบอกว่าเราให้หัวต่างงานอหย่าง
ศิวดล
พี่วัดสวัสดีครับ
จ้างแล้วนะ
สิวดลจ้างแล้วนะ
จ้างแล้วนะหกเก้าบ้านค่อย
กิ้งงี้
จริง
เออ
ไปกันเลยลงสระเลย
เออ
แล้วก็บ้านค่อยด้วย
เออ
จ้างอีกแล้ววันนี้สองงานเลย
ต้นปีอันนี้ปลายปี
เออ
เริด
ดีใจจังเลย
เจจังเลย โอ้ยผู้บ่าวเนี่ยมันเนี่ยหอมเลยยางไม่ไก่หอมมวยหวยเลย
เนาะ
อ่าขนาดอาบน้ำมื้อละเที่ยนึงได้เหนียว
วอสองมือเถื่อ มามามา
ไป ไปแล้วครับอุงอิงก็
ผมเอง
แต่ว่าก่อนที่ว่าหกเก้ากับหกแปดบ้านพ่ออีกก่อน
แมน
สามสิบ
สามสิบตุลา
มีเซอร์ไพรส์ด้วย
ตุลาคม
เพราะการจะได้ขึ้นไปร้องเพลง
เซอร์ไพรส์
สุดยอดเลยครับ
อ้าวมีแอบจอบ
หยิบมือคุยกัน
มีแอบส่องด้วย
ไม่อยากสอบ
ทีมจอบบ่
จอบ
จอบไร
จอบแท้
แองจี้ล่ะ คิ้วยังเนาะ
เนาะ
ให้ผัวหนู
จ๊ะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนจะลงรถรู้เรื่องอะไรหรือยัง
อะไร
โอ้โหอะไรอยู่ในมือกีบยาดมใหญ่
ยาดมใหญ่
พ่อจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพง
จ้างไปทำอะไร
ยี่สิบเก้ามีนาหกเก้า
พ่อก็จ้างสาวน้อยเพชรแพงยี่สิบ
จ้าง
ยี่
ห้าพฤศจิกาหกเก้า
ไอ้
จ้างไปบ้านเลยจะได้ไปบ้าน
จ้างไปบ้านเลย
กระจ้างสามสิบตุลา
จ้างเลย
จ้างเลย
เออ
สามสิบกุมภา
สรุปว่าวงสาวหน่อยที่คิวเต็มคือหมอลำ
จ้างกันเอง
จ้างกันเอง
จ้างกัน
อย่าให้ลูกสาวไปเล่นบ้านเนาะก็เลยจ้าง
เขาก็เลยสิว่าหมอลำสามอาบน้อง
เอ้ย สั่งจ้างเขาเก็บราคาเต็มคือเก่า
อย่าดมอ่ะ
ยาดมใหญ่มาก
เลิศไหม
อย่าดมมาใหญ่แท้
วันนี้
อย่าดมใหญ่อย่าดมใหญ่
ลูก
เพื่อเป็นลมเพื่อเป็นลม
กระตาม
อ่ะอาลิสมารับด้วยนะโอ้ พูดพูดพูด
ส่วนสำหรับพื้นที่การแล้ว บ้าน วัดสว่างบ้านผือนะพี่น้องครับ
ใช่ใช่ใช่
บอกกันใจเป็นบอลที่ตั้ง
พ่อกันใช้
แมน
แมน
วันนี้เราแอบไป
จะหูเรื่องไปนี่
ฮะ
จะหูเรื่องไป
บ่ฮันหูแล้ว
คอยจ้างมาล่ำน่ะ
บ่
หยิบเก่าไม่น่าหกเก่าสาวหน่อยเพชรบ้านแพงไปกินปลาอยู่บ้านเลย
โอ้ยดีเลยแล้ว
เอ
แล้วก็วันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกาหกเก้า
อ หกเก้า อ่า
บ้านคอย เนี่ยบุญกฐิน
แต่ว่า
แต่ว่าผมก็สิจ้างวันที่หนึ่งพฤศจิกาหกเก้า
เม
เอ้
เออปีเดียวกันเลยว่ะ
ยปีเดียวกันเลย
เพราะว่าที่แรกว่าสิเอาวันที่สามสิบเอ็ด
เม
คิวมันไปอยู่เมืองสวงแล้วเฮ้ย
โอ
อ๋
เบิ่งครับ
้
ครับ
ออันนี้หกเก้า
วันที่หนึ่ง
ครับหนึ่ง
หกแปดนี่สามสิบตุลา
อ่า
ครับ
หกเก้านี่หนึ่งพฤศจิกาบ้านพ่อเอก
ครับ
โอ้ยี่
ที่เก่าเหมือนเดิม
มื้อนี้ละเดี๋ยวสิล็อกคิวไว้มื้อนี้ละครับ
แสดงว่าสามงานเลยเนี่ย
ครับ
โทรหาเจ็บแป๊วเลย
ครับ
ครับ
โทรหาเจ็บแป๊วนี่ก็โทรหาเจ็บแป๊ว
ที่แรกผมว่าวันที่สามสิบเอ็ดมันถือวันเสาร์มาเบิ่งมันเบิ่งแล้ว
อันนี้ คุยกันแล้วบ่นี่
อยู่เมืองสวง
คุยกันแล้วก็
เพิ่นเพิ่นเอาไปก่อนแล้วนะ
คุยกันกับแป๊วแล้วบ่
ยังครับยังยัง
โทรเลยโทรเลยงานเขาคัก ปานสามงานด้วยนี่
ครับ
ปานพ่อเอก
สุดยอดดีดินี่โฉมหน้าเจ้าภาพใหญ่นะครับนี่
เจ้าภาพใหญ่สามงานครับ
ครับ
<laughs>
แต่ว่าเฮาสู่กำนันเอกบ่ได้ดอกเพิ่นจัดกำนันเอกเอนเตอร์เทนเมนต์เรา
เออ เออ มันมีประสบการณ์แล้วดิ
ที่แรกว่าจะเอาวันที่สามสิบเอ็ดวันเสาร์โอ้ยมาเบิ่งคิวมื้อนั้นมันว่างอยู่ไปมาเบิ่งเอ้า
ดิได้
ครับ
ก็เลยต้องต่อจากเมืองสวง
นี่พ่อเอกที่เราเพลงนี้เห็นปะ
อ่า
เห็นไว้พรน่ะนี่กำลังแกะครับพี่น้องครับ
แก้แล้วแก้แล้ว เอากล้องดิ โอ้อลิสอลิสอลิสน้อย
ไอ้ยาวเด็กกิ่งลงได้พอเนี่ย
เห็นปะลูก
อย่าไปไกลมัน
ได้ก็
หัวหัวหัวโอ้
ต่อ
ย
คุณนะ
โอ้น้อแฟนแสนจะดื่มรู้ไหมเนาะ
ซ้อมไปซ้อมไป
ต่อไปเนี่ย
ซ้อมไปดิ เสียง
โอ้โหว่ามาเด้อควันเด้
มาเยอะวันเอ้ย
ซ้อมไป
ซ้อมแล้วซ้อมแล้ว
เพลงพระเอกเพลงพระเอก
เดี๋ยว เกือบปีพอได้เป็นปีพอได้
ไม่อยากกำลังสอบ
ซ้อมเป็นปีเลย
เออ
พอบายบายแล้วก็อันมาบายบายอย่างเดียวแล้วก็เดิน
โอ้ โอ้บัดนี้ นะบางอ่อน ลวงให้น้อง น้องจงจีรัง
เสียงกระหูฟังสะเอื้อนสั่ง
นี่อ่ะเดี๋ยวไปรักแกะมาแล้วเนี่ย
เราแหละเราได้แล้ว
เออ
เราได้แล้ว สักที
สวัสดีครับ
คือเอาเถอะเหมือนเหรอ
จ้า
เอาเนาะเหมือนเนาะ
เขาคือเศร้าไว้เถอะ
เนี่ยก็
เขาเจ้าคือเศร้าไว้เถอะ
แล้วแต่เวท
เออสาวข่าวหญิงสิ
ไปรอดลูกไปรอด
อันนั้นก็ทุ่มเดียวนึงว่าไม่รู้เนี่ย
แมน
เออ
กำลังทุ่มหนึ่งพอดีทุ่ม
ทำไมอ่ะ เสียงเงียบ เมียก็เป็นห้อยตำรวจ
เขาบอกว่าก่อน
ลำพัง
ยางมากกับ
ก็เหมือนแต่งตัวดีสวย
บอมแดนเซอร์
วันนี้มันยางยาก ซื้อมามันบ่ค่อยได้ใส่
ส่วนเออ
อาบน้ำไปนี่
อาบแล้ว
ผู้หญิง
อันนี้ไปหน้าเวทีไหมมะ
ไป
สังเกตผู้หญิง
สถานที่มันดีแห้งมันนี่เนาะ
สังเกตว่าการใช้เพื่อการแต่งตัวที่เรา
บอกกันใช่ สถานที่มันดีแห้งเนาะมันนี่เนาะ
เห็นในวัดนี่
แน่แน่จะจุดประเด็นนะพอนนท์ แฟนข่อยเป็นร่องพอเด้อ
ฮะ
ร่องเจ้าคณะอำเภอ
อุ้ย
บอกครับเจบีหัวไปสั่นละเอ้า
เขาก็เลยสิรู้เบิด
เอาเจ๊เจ๊เก่งเจ๊เช้านะครับพี่น้องครับ
คนก็เลยว่าสิว่าอีหลีเนาะ
คันเพิ่นเพิ่นคิดเพิ่นก็คิดว่าอีหลีเด้
เนาะเพื่อนคนคิดอีหลีด้วยนี่
แม่นเพราะว่าเจ้าเฮ็ดอีหลี
โอ้ย
ไปไม่มีไปคลิปหน้าเวที
เออไปไปไป ไปตามคำสั่งเอาขอบคุณครับ
เออเราต้องหาเงินเยอะๆนะเราเป็นเจ้าภาพแล้วนะตอนนี้ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
ฮะ คอยก็ คอยจะหาเลขามาอยู่
เออ
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ